5 สุดยอดอาหารแหล่งโปรไบโอติก เรามาฟังกันดีกว่าค่ะว่าถ้าเราไม่อยากจะต้องไปซื้ออาหารเสริมโปรไบโอติกแพงๆ เราจะหาแหล่งอาหารที่อุดมไปด้วยโปรไบโอติกจากธรรมชาติได้จากที่ไหนบ้าง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ หมอเมย์ May I Help You นะคะ channel ที่จะพาทุกคนพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพและศาสตร์ชะลอวัยในภาษาที่เข้าใจง่าย เพื่อให้เราทุกคนได้สุขภาพดีไปพร้อมๆกันนะคะ อย่างที่หมอว่าแหละค่ะในเรื่องของโปรไบโอติกเราได้คุยกันไปในคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะว่าความแตกต่างระหว่างคำศัพท์คำว่าโปรไบโอติกพรีไบโอติกซินไบโอติกและโพสไบโอติกเนี่ยมันมียังไงแตกต่างกันยังไงมันคืออะไรบ้างนะคะ คลิปนี้นะคะเรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่าเจ้าคำว่าโปรไบโอติกเราจะหาจากที่ไหนได้บ้าง เรามาทวนกันก่อนเลยดีกว่าค่ะว่าโปรไบโอติกนั้นคืออะไรคำว่าโปรไบโอติกนะคะถ้าจะให้พูดเอาแบบสรุปง่ายๆเลยนะเขาคือตัวเชื้อจุลินทรีย์ค่ะเป็นเชื้อจุลินทรีย์ตัวดีนะคะที่เวลาเรารับประทานเข้าไปในปริมาณที่เหมาะสมก็สามารถให้ประโยชน์กับร่างกายของเราได้เป็นตัวจุลินทรีย์เป็นตัวแบคทีเรียที่ไม่ก่อให้เกิดโทษกับร่างกายค่ะทีนี้เนี่ยก็อย่างว่าแหละค่ะปัจจุบันนะคะในท้องตลาดก็มีวางขายอยู่เยอะแยะมากมายเลยในเรื่องของอาหารเสริมทั้งแบบเม็ดและแบบซองนะคะที่เป็นอาหารเสริมในรูปของโปรไบโอติกหรือซินไบโอติกทีนี้ถ้าหลายๆท่านนะคะยังไม่อยากจะทานเป็นอาหารเสริมเราจะหาอาหารที่อุดมไปด้วยโปรไบโอติกจากอาหารธรรมชาติได้จากที่ไหนบ้างเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะกับ5สุดยอดอาหารที่อุดมไปด้วยโปรไบโอติกค่ะมาดูกันที่ตัวแรกกันเลย ตัวแรกเนี่ยหมออยากพาทุกคนไปทำความรู้จักกับคีเฟอร์ค่ะ คีเฟอร์เนี่ยหลายๆท่านก็อาจจะรู้สึกแบบไม่คุ้นหูเนาะว่าคีเฟอร์คืออะไร หลายๆท่านอาจจะแบบไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยในชีวิต คีเฟอร์เนี่ยจริงๆแล้วเขามีอีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าบัวหิมะทิเบตค่ะ ซึ่งตัวคีเฟอร์เนี่ยเขาจะทำมาจากการเอานมวัวหรือนมแพะหรือว่านมชนิดอื่นๆเนี่ยมาหมักด้วยตัวแบคทีเรียตัวดีแล้วก็ตัวยีสต์ตัวดีค่ะ ซึ่งผลที่ออกมาเนี่ยมันก็ จะว่ายังไงนี่เมื่อเช้าเพิ่งกินมาขวดหนึ่งเหมือนกัน จากประสบการณ์เลยนะคำว่าคีเฟอร์เนี่ยมันจะให้ความรู้สึกเหมือนการรับประทานนมเปรี้ยวค่ะแต่ว่ามันจะมีความหนืดความข้นคล้ายๆกับโยเกิร์ตก็จะข้นขึ้นมานิดนึงรสชาติถือว่ารับประทานง่ายทานโอเคเลยค่ะซึ่งคีเฟอร์เนี่ยเขาก็คล้ายๆกับตัวโยเกิร์ตพร้อมดื่มแต่เขาจะมีความแตกต่างกับโยเกิร์ตธรรมดาตรงที่เขาจะมีเชื้อจุลินทรีย์ตัวดีเนี่ยมากกว่าพวกกรีกโยเกิร์ตเนี่ยถึง10เท่าเลยค่ะให้ประโยชน์ได้แบบสุดๆเลยถ้าใครมีโอกาสนะคะอยากให้ลองซื้อหามาทานดูถ้าใครไม่คุ้นนะคะลองไปเดินตามหาตาม ตามร้านอาหารสุขภาพทั่วไปหรือว่าพวกร้านขายของคีโตก็จะมีพวกคีเฟอร์พวกนี้วางขายอยู่เช่นกันค่ะลองไปหาซื้อมาทานดูนะสำหรับตัวที่2นะคะกิมจิค่ะอันนี้ของโปรดหมอเลยแล้วก็หลายๆคนก็คงชอบรับประทานเหมือนกันกิมจินะคะก็เป็นเทคนิคในการถนอมอาหารของคนเกาหลีค่ะโดยวิธีการนะคะเขาจะเอาตัวผักหลายๆชนิดเลยที่เขาเก็บเกี่ยวได้นำมาหมักเกลือแล้วก็เอาไปดองในไหนะคะซึ่งสาเหตุที่เขาใช้เกลือเนี่ยเพราะเกลือพวกนี้จะช่วยในการฆ่าแบคทีเรียตัวร้ายออกไปค่ะเป็นการเปิดโอกาสให้เจ้าแบคทีเรียตัวดีที่เกาะอยู่ตามผักอยู่แล้วนะคะมีโอกาสได้แบ่งตัวมีโอกาสได้หมักแล้วก็ฟ่องฟูขึ้นมาซึ่งการหมักตรงนี้นะคะก็จะทำให้เกิดกรดแลคติกแล้วก็กรดอะซิติกค่ะซึ่งจะทำให้กิมจิเนี่ยมีรสเปรี้ยวนิดๆและนอกจากนั้นนะคะนอกจากเขาจะมีเรื่องของโปรไบโอติกแล้วการหมักของแบคทีเรียตัวดีเหล่านี้เนี่ยจะทำให้ผักเหล่านี้นะคะเขาย่อยง่ายขึ้นเวลาเรารับประทานเข้าไปเนี่ยเราก็จะย่อยง่ายรวมถึงพวกสารอาหารต่างๆทั้งวิตามินและแร่ธาตุเนี่ยร่างกายของเราก็จะดูดซึมมันได้ดีขึ้นด้วยค่ะซึ่งกิมจินะคะคนเกาหลีก็นิยมนำมาทานกับมื้ออาหารแทบจะทุกมื้อเลยถ้าเป็นไปได้เราสามารถหามาลองทานกันได้นะคะตัวที่3ค่ะตระกูลของโยเกิร์ตบัลแกเรียค่ะทำไมต้องเป็นโยเกิร์ตบัลแกเรียนะคะเพราะโยเกิร์ตบัลแกเรียเนี่ยจัดว่าเป็นโยเกิร์ตที่ผ่านกระบวนการผ่านกรรมวิธีที่น้อยกว่าโยเกิร์ตชนิดอื่นๆทำให้เขายังคงสภาพของจุลินทรีย์ที่มีชีวิตอยู่ได้ค่อนข้างเยอะค่ะโดยเฉพาะจุลินทรีย์ที่มีชื่อว่า Lactobacillus bulgaricus แล้วก็ Streptococcus thermophilus นะคะ2ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเก๋ตัวเก่งมากๆเลยนอกจากเขาจะเป็นโปรไบโอติกที่ดีและมีประโยชน์กับร่างกายของเราแล้วนะคะเขายังสามารถช่วยเราย่อยน้ำตาลแลคโตสได้ด้วยค่ะทำไมการย่อยน้ำตาลแลคโตสได้ถึงเป็นความเก่งความเก๋อะไรขนาดนั้นหลายๆคนนะคะต้องเจอปัญหานี้แน่ล่ะเวลารับประทานนมวัวนะคะทานปุ๊บก็จะมีอาการท้องเสียตามมาคุณอาจจะมีภาวะ lactase deficiency ค่ะ lactase เป็นชื่อของเอนไซม์ที่คนเราสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการย่อยน้ำตาลแลคโตสที่อยู่ในนมวัวค่ะเมื่อเราขาดเอนไซม์ตัวนี้นะคะขาดเอนไซม์แลคเตสจะทำให้เราย่อยน้ำตาลแลคโตสตัวนี้ไม่ได้ค่ะน้ำตาลเหล่านี้จะยังคงค้างอยู่ในทางเดินอาหารของเราทำให้เรามีอาการท้องเสียตามมาซึ่งเจ้าจุลินทรีย์2ตัวนี้แหละค่ะที่เขาจะเข้ามาช่วยเราในการช่วยย่อยน้ำตาลแลคโตสเหล่านี้ช่วยบรรเทาอาการท้องเสียหลังจากรับประทานนมได้ค่ะต่อไปนะคะอย่างที่4ค่ะชาหมักคอมบูชาค่ะอันนี้เนี่ยเป็นของยอดฮิตในยุคนี้เลยมองไปทางไหนก็มีแต่ผลิตภัณฑ์คอมบูชานะคะแต่หลายๆคนก็อาจจะยังงงอยู่ว่าคอมบูชามันคืออะไร มันใช่การหมักสาหร่ายคอมบุหรือเปล่า เชื่อค่ะว่าหลายๆคนอาจจะยังมีไอเดียแบบนี้อยู่ เอ้าไม่ใช่เหรอหมอ คอมบูชา คอมบุ สาหร่ายคอมบุ มันก็น่าจะ make sense นี่เนาะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยค่ะ คอมบูชาเนี่ยเป็นการเอาตัวชามาหมักนะคะ ไม่ใช่เอาสาหร่ายมาหมัก ซึ่งกรรมวิธีของการทำคอมบูชานะคะ เขาจะเอาตัวชาไม่ว่าจะเป็นชาเขียวหรือชาดำเนี่ยมาหมักกับตัวก้อนที่เรียกว่าสกูบี้ค่ะ สกูบี้เนี่ย SCOBY คืออะไร มันคือ Symbiotic Colony of Bacteria and Yeast ค่ะ ก็คือเป็นกลุ่มก้อนของแบคทีเรียตัวดีและยีสต์ตัวดีที่นำมาหมักกับชาค่ะ ซึ่งก้อนตรงนี้เนี่ยสำคัญมากนะคะ เขาทำมาจากตัวแบคทีเรียตัวยีสต์ตัวดี ซึ่งจะอยู่ในตัวผักผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนะคะ นำมาหมักรวมกับน้ำตาลแล้วก็น้ำเปล่า แล้วก็ทำออกมาเป็นก้อนคล้ายๆสบู่ค่ะ ซึ่งการหมักคอมบูชาก็จะใส่ตัวก้อนนี้ลงไปแล้วก็หมักทำให้เกิดการหมักการย่อยน้ำตาลนะคะ ซึ่งการหมักและการย่อยน้ำตาลของแบคทีเรียและยีสต์เหล่านี้เนี่ยจะทำให้เกิดเป็นแอลกอฮอล์ออกมานิดนึง มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะคะ แล้วก็เกิดกรดอะซิติกออกมาค่ะ ทำให้เวลาเรารับประทานคอมบูชานะคะ ก็จะรู้สึกสดชื่น รู้สึกมีความซ่านิดๆนะคะ แล้วก็จะมีรสเปรี้ยวหวานหน่อยๆ มาจากตัวกรดอะซิติกนี่เองค่ะ ทีนี้สาเหตุที่เขาเรียกว่าคอมบูชานะคะ เพราะว่าตัวคำว่าคอมบูเนี่ยมาจากชื่อของคุณหมอที่นำเอาตัวคอมบูชาอันเนี้ยเข้ามาในการใช้รักษาคนไข้ของเขาค่ะ ไม่ได้มาจากสาหร่ายคอมบูนะ และอีกตัวหนึ่งนะคะ ลืมไปไม่ได้เลย นัตโตะค่ะ นัตโตะหรือถั่วเน่าญี่ปุ่นนะคะ หลายๆคนแค่ได้ยินชื่อก็แบบอีอุดจมูกกันแล้ว รู้สึกไม่อร่อย รู้สึกเลี่ยน แต่จริงๆเขามีประโยชน์มากเลยนะคะ นัตโตะเนี่ยเป็นอาหารพื้นเมืองของคนญี่ปุ่น ซึ่งเขาจะทำจากการนำถั่วเหลืองนะคะ ไปหมักไว้ในฟางข้าวค่ะ ซึ่งลักษณะที่ออกมาเนี่ยทำให้หลายๆคนไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แหละ มันจะเป็นเมือกๆเหนียวๆลื่นๆ มีใยอีกต่างหาก แต่ยิ่งมีใยเนี่ยยิ่งของดีเลย ถ้าใครกั้นใจกินได้เนี่ยก็จะได้ประโยชน์อย่างมากเลยค่ะ เพราะเขาจะอุดมไปด้วยแบคทีเรียตัวดีนะคะ อยู่ในชื่อของ Bacillus subtilis นะคะ ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ตัวดีที่เป็นโปรไบโอติกในร่างกายเราได้ นอกจากมีโปรไบโอติกตัวดีแล้วนะคะ เขายังมีประโยชน์อีกเยอะเลย หนึ่งในนั้นนะคะ คือเรื่องที่เขามีวิตามิน K2 นะคะ สูงมากๆ วิตามิน K2 ค่ะ ซึ่งวิตามินตัวนี้นะคะ เป็นวิตามินตัวสำคัญที่ช่วยให้แคลเซียมไม่มาตกตะกอนในหลอดเลือดของเรา และช่วยให้แคลเซียมเนี่ยเข้าไปเก็บในกระดูกของเราได้มากขึ้นค่ะ ก็คือช่วยบำรุงกระดูกค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เขายังมีเอนไซม์ตัวสำคัญที่ชื่อว่านัตโตไคเนสค่ะ ซึ่งนัตโตไคเนสตัวนี้เนี่ยสำคัญมากในการช่วยป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดค่ะ ดังนั้นนะคะ อย่างที่หมอบอกใครสามารถกลั้นใจกินนัตโตะได้เก่งมากเลยค่ะ กินเลยของดีหาติดบ้านไว้เลยนะคะ และนี่แหละค่ะก็เป็น 5 สุดยอดอาหารที่อุดมไปด้วยโปรไบโอติกค่ะ เรามาทวนกันนะว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกที่เราพูดถึงกัน มีเรื่องของคีเฟอร์ค่ะ มีเรื่องของกิมจิ มีเรื่องของชาหมักคอมบูชา มีเรื่องของโยเกิร์ตบัลแกเรีย แล้วก็มีเรื่องของนัตโตะ 5 อย่างนี้จำใส่ใจ ถ้าเกิดว่าเห็นที่ไหนคว้ามาทานได้เลยนะคะ เอาละค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกรุ้งกริ้งเอาไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆจากหมอนะคะ แล้วคลิปหน้าเรามาติดตามซีรีส์โปรไบโอติกกันต่อนะ